รวยไม่ต้องอวดใคร ตุ๊กกี้ถอยเบนซ์ป้ายแดงอีกคัน แห่ส่องเลขทะเบียนสวย น้ำปลาร้าพารวย ตุ๊กกี้ชิงร้อย นอกจากงานในวงการบันเทิงแน่นจอมากๆแล้ว ธุรกิจน้ำปลาร้าก็ขายดิบขายดี ขยันทำมาหากินขนาดนี้ ล่าสุดมีภาพของสาวตุ๊กกี้ ถอยรถเบนซ์ป้ายแดงอีกคันด้วย ไม่ต้องอวด ไม่ต้องโพสต์โชว์ใคร แถมกตัญญูดูแลพ่อแม่ครอบครัวตลอด ทำงานเหนื่อยๆมาได้ชื่นใจกับเบนซ์ป้ายแดง น้ำพักน้ำแรงตัวเอง โดยหลังที่เบนซ์สตาร์แฟกเผยภาพสาวตุ๊กกี้กับเบนซ์คันใหม่ป้ายแดง มีแฟนหวยเข้ามาแห่ส่องเลขทะเบียนรถ เลขสวย 8729 ของสาวตุ๊กกี้ เพื่อเสี่ยงโชคหวยงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ